สองสามวันที่ผ่านมานะคะ รู้สึกว่าเจ็บคอค่ะทุกคน เจ็บคอเหมือนจะเป็นไข้หวัดยังไงบอกไม่ถูกนะคะ เนื้อตัวก็รุมๆเหมือนกันนะคะ เมื่อวานก็เลยไปหาหมอนะคะ ก็เลยได้ยามากินด้วย แล้วก็ฉีดยาไปหนึ่งเข็มด้วยนะคะ อาการก็ค่อยดีขึ้นแล้วนะคะ ก็เลยต้องนำยามากินด้วยนะคะ ก่อนอาหาร ก็จะไปคลินิกใกล้ๆบ้านนะคะ ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลนะคะ ก็จะเป็นคลินิกนะคะ ที่เขาร่วมโครงการนะคะ ที่นำบัตรประชาชนไปลงทะเบียนที่โรงพยาบาลแล้วนะคะ เราไม่ต้องจ่ายเงินหรือว่าเสียเงินนะคะ ในการรักษาพยาบาลหรือว่าการไปหาหมอที่คลินิกที่เขาเข้าร่วมโครงการ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสวัสดิการให้กับประชาชนนะคะ เวลาเจ็บป่วยหรือว่าไปรักษาพยาบาลเนี่ยไม่ต้องเข้าโรงพยาบาล ก็จะไปร้านหรือว่าทางคลินิกที่เขาเข้าร่วมโครงการนะคะ เราก็จะได้ไม่ต้องเสียเงินค่าบริการด้วย แต่ว่าไปเรื่องเจ็บป่วยเนี่ยก็ห้ามกันไม่ได้เนาะ บางทีเราก็ทำงานเยอะนะคะ หรือว่าอาจจะไปตากแดดตากฝนตากลม เพราะว่าอากาศช่วงนี้ก็เปลี่ยนแปลงบ่อยด้วยนะคะ ทำให้สภาพร่างกายของเราเนี่ยอาจจะปรับตัวไม่ทันนะคะ ทำให้มีอาการเจ็บป่วยก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ ถ้าเราสุขภาพไม่ดีหรือว่าอาการเจ็บป่วยขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้เราเสียงานเสียการแล้วก็อาจจะเสียเงินด้วยนะ ก็มาทำงานเหมือนเดิมนะคะสำหรับบ้านสวนไร่นานะคะ หยุดไม่ได้นะคะ เพราะว่าถ้าหยุดไปเนี่ยเราก็เป็นห่วงพืชผักนะคะ ที่อยู่ที่นาของเรานะคะ เพราะว่าเราปลูกหลายอย่างไว้นะคะ มารดน้ำบ้างนะคะ อะไรบ้างนะคะ มาเดินดูบ้างออกกำลังกายไปนะคะ เพราะว่าถ้าหยุดไปเนี่ยมันก็จะทำให้เรานอนซมนะคะ นอนซมอยู่ที่บ้านมันก็ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจเหมือนกันนะคะ ก็มาออกกำลังกายนะคะ ให้เหงื่อออกเล็กๆนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ยังดีรดน้ำตะไคร้ที่ปลูกใหม่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็มาเดินแหวกๆนะคะ พุ่มของแตงไทยนะคะ ก็จะมีติดหลายลูกเหมือนกันนะคะ เพราะว่าถ้าเราเดินดูดีๆเนี่ยเขาก็จะมีติดลูกเล็กๆนะคะ เป็นติ่งๆเล็กๆนะคะ บางทีเขาก็อยู่ในกอหญ้าบ้างนะคะ บางทีก็ไปอยู่ตรงโคนตะไคร้บ้าง ถ้าหาไม่ดีหรือว่าแหวกไม่ดีเนี่ยเราอาจจะไปเดินเหยียบเขาก็ได้นะคะ เพราะว่าเขาจะเป็นพุ่มที่เลื้อยไปตามพื้นดินตามพื้นหญ้านะคะ บางทีก็ถอนหญ้ายากเหมือนกัน เพราะต้นกะเพราที่บนร่องตะไคร้นี่ก็เยอะเหมือนกันนะคะ ลูกกะเพราเยอะเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ต้นเขาใหญ่ใช่ไหมคะ ต้นเขาใหญ่แล้วแก่ต้น พอแก่ต้นปุ๊บเขาจะมีเมล็ด เมล็ดเขาก็จะร่วงนะคะ ปลิวไปตามลมนะคะ อยู่บนร่องตะไคร้นี่แหละค่ะ แล้วพอเขาได้น้ำฝนเนี่ย ถึงเวลาเขาก็จะโป่งขึ้นมานะคะ โป่งเป็นต้นเล็กๆนะคะ เป็นต้นเขาก็จะขึ้นไปตามทางนะคะ ตามทางที่เราเดินบ้างนะคะ ริมคลองบ้าง ริมร่องบ้างนะคะ บางทีเราก็เก็บเขาหรือว่าดึงเขานะคะ นำไปชำลงถุงก็ได้ไปปลูกที่บ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ก็นึกขึ้นได้นะคะ ไปดูต้นน้อยหน่ากันดีกว่า เพราะว่าน้อยหน่าที่เราปลูกที่สวนบ้านสวนไร่นาเนี่ยก็จะมี สองสามต้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็ปลูกใหม่แต่ว่ายังไม่มีลูก แต่ว่า ต้นที่เราปลูกไปก่อนหน้าเนี่ยเริ่มมีลูกแล้วนะคะ แก้วมังกรช่วงนี้นะคะ ได้ฝนนะคะ ติดดอกออกผลค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าบางผลเขาก็เหี่ยวไปเหลืองไปก็มีนะคะ ไม่เป็นไรนะคะ แล้วก็น้อยนาที่เราเก็บเนี่ยได้หลายลูกเลยนะคะ ทุกคนดูนะคะ ทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะคะ ก็มีหลายลูกเลยใกล้จะแก่แล้วพอแก่แล้วหรือว่าตางะงะตาห่างๆนะคะ เราก็จะนำไปบ่มที่บ้านกัน เราก็เก็บใส่ถุงแล้วก็เตรียมตัวกลับบ้านกันนะคะ ทุกคนไงแล้วนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องสำคัญนะคะ อยากให้ทุกคนมาสนใจสุขภาพกันเยอะๆนะคะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกอากาศเปลี่ยนแปลงค่อนข้างบ่อยด้วยนะคะ บางทีอากาศร้อนบ้าง บางวันก็เย็น บางวันก็หนาว บางวันก็ฝนตกอีกนะคะ รักตัวเองดูแลตัวเองรักษาสุขภาพกันให้เยอะๆนะคะ ทุกคน